อืม โอ้โอ้ อ่าใช่ อืม อืม โอ้ โอ้ อืมโอ้โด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  โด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  โดโดโด
นี่อะไร ไรสาระ เฮ้ยบ้าบ้า น้อยจริงๆเลยนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ เกะกะจริงๆเลยเฮ้ย ดูสิเฮ้ย โอ้โห โอ้ไม่เหลือเลยอ่ะว้าว ไม่นะ
โอ้ ฟอริสามาได้แล้ว อืม ไหนดูสิอ๋อ อืม อ่า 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 โอ้ฝ่าพระบาทโอ้ ฮะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ อืม โอ้โอ้ เดี๋ยวต้องลองเปิดดูหน่อยนะ ใส่เข้าไป อืมแล้ว ฝ่าบาท ขอบพระทัยโอ้ อืม อ่ะ อืม
ขอเสนอราชินีในวัง วันนี้เราเป็นเกียรติที่ได้เข้าชมขณะพระราชินีเลือกกระดาษแต่งฝาผนังมันช่างน่าทึ่งที่สุด
อ่า โอ้แบบนี้มันน่าทึ่งจริงๆเลยเนอะ
รายนี้ดีไหมฝ่าบาท
โอ้ ไม่ชอบ
ไม่ ตอนนี้ฝ่าพระบาท
อืมไม่คิดว่าไงอ่ะ ไม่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 
จ้า
รายนี้ก็ได้รับความนิยม
ความจริงก็ชอบนะ
ครับฝ่าบาทตัดสินพระทัยแล้ว
โอ้ อยากรู้จัง อืม อืม น่าจะลองดูนะอืม ใช่ ดีอืม อืม อ๋อ โอ้ มันตายเถอะนะ โอ้ ฮ่า ใช่ ดิ อ่ะ ยอดเยี่ยมเลย อ่ะไหนนะ อ่ะ อ๋อนี่ไง อ่า อ่ะโอ้ทำไมมันเหม็นอย่างนี้นะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ แล้วมันต้อง ไม่หรือว่าอ่ะหมด โอ้ รู้แล้ว โอ้ แล้ว ที่วีไปไหน มันต้องอยู่แถวนี้สิ แต่มันอยู่ไหนเนี่ย นี่โอ้ บ้าเอ้ย ไม่มี โถไหนนะ โอ้ยจริงเลยอ่ะ อยู่นี่ไง นี่ไงล่ะ
มันก็สวยดีนะ
ครับฝ่าบาทพอพระทัย
ใช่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  โอ้ ใช่แล้ว อืม อืม อยากรู้จัง มานี่มานี่ นี่ไงล่ะ อ๋อเรียบร้อย จุ่มลงไป ดี แบบนี้ นี่ แจ๋วเลย ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง ขอบพระทัยฝ่าบาทโอ้ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วไม่ต้องขอบใจโอ้โอ้ โอ้ อ่าฮ่า ฝ่าพระบาท โอ้ ใส่ไปให้หมดเลย อ่า เรียบร้อยแล้ว ใช่ สวยดี สวยดีใช้ได้ โอ้ โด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  โอ้ขอบใจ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 ขอบใจขอบใจ
แล้วเอาไงก็ต้องดูว่าในกระปุกมีเท่าไหร่โอ้ มันต้องมีบ้างสิโอ้ นี่ก็พอช่วยได้นะ โอ้ โอ้โห
อ๋อ เรียบร้อยแล้ว สวยมากเลย เป็นไงบ้างทหาร ตามสบาย
โอ้เหลือเชื่อดูนี่สินึกว่ายังติดตั้งไกลราชวังนะมาไม่อยากเชื่อสายตาเลยเป่าข้างหน้าไว้ให้ดีๆนะ <laughs> ต้องขอเข้าไปดูสักหน่อยแล้ว
เอามาขอร้องเอามา
กระเป๋าเงินฉันนะเอามา
หยุดให้ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมโอ้วิเศษมาก
โอ้
ขอบคุณมากครับสุดยอดไปเลย
อย่าทำเป็นเค็มนะ
โอ้ขอบใจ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 
ว้าว
เข้ามาทำอะไรในนี้อ่ะ <coughs> เข้ามาทำอะไรในนี้
แม่เราโชคดีจริงๆบังเอิญโผล่มาเจอห้องบัลลังก์พอดี
ขอโทษครับ
ขอถ่ายภาพนิดหน่อยคงไม่ว่าใช่ไหมล่ะพวก
โอ้
คงจะเป็นผู้ดูแลสินะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปคุณด้วย
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคงไม่มีปัญหาหรอกนะ
ดีจังขอถ่ายภาพนิดหน่อยคงไม่ว่าใช่ไหมล่ะพวก
โอ้ย
ถ่ายไปหมดเลย
แล้วนี่ทำอะไรกับห้องนี้
แม่วันนี้โชคดีจริงๆเลย <laughs> นี่ค่าตอบแทนสำหรับความเหน็ดเหนื่อยขอบคุณมากเลยครับแล้วเจอกัน
อู้
โอ้
อะไร
อ๋อ
ฮะ
<laughs> ทำอะไรเหรอ
ขอบใจไพร่ฟ้าหน้าใสเฮ้ยเข้ามาใกล้ๆสิ
หม่อมฉัน
ใช่
ขอบพระทัยขอบพระทัย
ตรงนี้แหละ นั่งลงข้างๆนี่ นั่ง โอ้ โหเยี่ยม
ยืนรอคิวยาว
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถ
กว่าจะได้เข้าชม
เดินไปเดินไป ขอบคุณมาก
ขอต้อนรับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
เชิญข้างบน ชมให้เพลินตานะ ดูเงินพวกนี้สิเมื่อไหร่จะได้เข้าสักทีนะจริงๆเลย ตั้งนานแล้ว
นี่
สวยจังเลยนะ
ถ่ายรูปได้ใช่ไหม เอ้ยพัดให้มันแรงๆหน่อย
ขอโทษนะครับขอถ่ายภาพได้มา
ถอยไปเลยฉัน
ขอบคุณ
ขอต้อนรับขอบคุณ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 
ให้ดูสิ โอ้ย ต้องนับดูก่อน เรียบร้อยแล้วเฮ้ยไม่เร็วไม่เร็วส่วนแบ่งเธอ
โอ้ ยอดเลยยอดเลย
เฮ้ย ที่เหลือก็ต้องเก็บเอาไว้
ฮะ ผมล่ะ
มองเอาไป
ฮะแต่ฟังนะผมต้องการส่วนแบ่งนะ
ฉันเป็นราชินีนะ
ก็ได้ตามใจฝ่าบาท
จะต้องทำงบดุลก่อน โอ้โห
ไม่ โอ้ดูสิ โอ้ สะใจหรือยังล่ะ ดี
อ๋อนี่ก็สวยดี
ครับ
ใช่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 
มีอันไหนอีกบ้างอ่ะ
ไม่
พระราชินีทรงเปลี่ยนพระทัย
อ๋อ
โอ้ไม่ ไม่
ใช่
ไม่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 
สวยทีเดียว
ไม่ไม่ไม่นะ
ทุกคนรอก่อน3 2 1
เดินไปเดินไปไหนนะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นเอาโทษทีขอโทษอะไร ฮะ ฮะ
เอาดูสมัว
โอ้
ครับ คุณนายวิก
ฟังนะ โอ้ไม่ไม่โอ้
เราคิดอะไรของเรา
ไม่